ถามว่า PCOS คืออะไรต้องรักษาอย่างไร PCOS เป็นโรคที่คนเป็นเยอะระดับหนึ่งนะ แข่งกับช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ PCOS คือโรคใช้คำว่าถุงน้ำรังไข่หลายใบ คนอาจจะเข้าใจว่าเป็นซีสต์รังไข่หรือเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือเป็นโรคที่ไข่ไม่ตกค่ะ PCOS 30-40% ในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์เป็น PCOS กันเยอะนะ ถามว่าเราจะสังเกตอย่างไรว่าเราเป็น PCOS อาการของคนที่เป็น PCOS คืออาการหลักๆเลย ประจำเดือนไม่ค่อยมา ประจำเดือนมารอบห่าง ไม่ค่อยมาคืออะไร คนปกติเอาง่ายๆ ประมาณสัก 30 วันประจำเดือนควรจะมาครั้งหนึ่ง ถ้าเราประจำเดือนแบบรอบห่างๆมากเลย มากกว่า 35 วันมาครั้งหนึ่ง หรือว่าแบบ 2-3 เดือนมาครั้งหนึ่ง 1-2 เดือนมาครั้งหนึ่ง หรือบางคน 6 เดือนมาครั้งหนึ่ง อันนี้ให้สงสัยแล้วว่าเป็น PCOS หรือเปล่า อย่างที่ 2 PCOS มักจะมากับหน้ามัน ว่าแล้วก็มันเลยนะ ก็คือหน้ามันสิวขึ้น ขนขึ้น คือเป็นอาการของฮอร์โมนเพศชายเกินแบบขนอาจจะขึ้นตามพวกขนดกอย่างเงี้ยค่ะ หน้ามันสิวขึ้น หรือบางคนจะเป็นหัวล้านแบบลักษณะผู้หญิงนะ อย่างที่2 อย่างที่3 ถ้าได้เข้ามาตรวจแล้วอัลตราซาวด์ประเมิน คุณหมอจะเห็นว่ารังไข่อะจะเป็นเม็ดไข่ใบเล็กๆๆๆคือไข่ไม่โตขึ้นมาประมาณนั้นนะสามประเด็นนี้เป็นการวินิจฉัยว่าเราอาจจะเป็น PCOS ถามว่าเป็น PCOS รักษาอย่างไร เวลาเป็น PCOS เอาง่ายๆเลยแบ่งแยกเป็น2ทาง คุณต้องตอบคำถามตัวเองว่าคุณจะมีลูกหรือคุณจะไม่มีลูก เพราะการรักษาคือต้องไปทางใดทางหนึ่ง เราจะไม่ยืนอยู่เฉยๆนะคะ ผู้คนที่เป็น PCOS เราจะไม่พยายามยืนอยู่เฉยๆ เพราะการที่เรายืนอยู่เฉยๆอาจจะเป็นภัยร้ายของเราในอนาคต PCOS ที่จะมีลูกก็คือต้องแนะนำว่าต้องเข้ามาปรึกษาหมอนะ หมอสูหรือหมอมีบุตรยากก็ได้ ถามว่าทำไม เมื่อกี้หมอบอกไปแล้ว PCOS คือเป็นโรคถุงน้ำรังไข่ รังไข่ใบเล็กๆ คือไข่ไม่โต คือไข่จะไม่ค่อยตก อาจจะแบบ 2-3 เดือนตกครั้ง เพราะฉะนั้นคุณมีเพศสัมพันธ์ไปโอกาสการตั้งครรภ์น้อยมาก เพราะโอกาสการตั้งครรภ์คืออสุจิต้องเข้าไปเจอกับไข่ มันถึงจะตั้งครรภ์ อันเนี้ยอสุจิอาจจะเข้าไปได้ แต่ผู้หญิงอ่ะไข่ไม่ตกนะคะ ไข่ไม่โต เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการรักษาคือเข้ามาปรึกษาหมอมีบุตรยาก ถ้าสามารถปัจจัยถ้าหลายๆปัจจัยไม่มีปัญหาอะไร สามารถกินยาให้ไข่โตได้ คุณก็ไปนับวันมีเพศสัมพันธ์ได้ โอกาสการตั้งครรภ์มีสูง แต่ถ้าไข่คุณมีปัญหาเยอะก็อาจจะต้องใช้วิธีเพิ่มเติมมากขึ้น เช่นการทำเด็กร้อยแก้วหรืออะไรก็ตาม